อากาเซ่ คุณคุณ เย้ อากาเซ่เสียงมาเสียงมา ว้าว 안녕하세요 ว้าว
สวัสดีครับ
หล่อไหมหล่อไหม เหล่าอากาเซ่เพราะวันนี้มากันเยอะมากๆมีทั้งอากาเซ่ที่เป็นคนไทยแล้วก็ inter fan ด้วยนะครับ
일 단 팬분들 인사 소개 부탁드릴게요.
어 สวัสดีครับ 영재 ครับ
เย้ โอ้โห บอกเลยผู้ชายคนนี้ความหล่อไม่มีพักความน่ารักไม่มีลดนะฮะ
정말 너무 잘생기셨어요.
아닙니다. 어, 잘생겼어요.
ไม่หรอกครับพี่หล่อกว่าอีกครับ
โอ้ ไม่ เก็บภาพมาเต็มที่เลย
아니요. <laughs> 아니요?
ว้าว
Long time no see.
เย้ โอ้โหน่ารักมากอ่ะถ้าเท่านี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราจะให้ยองแจได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับทุกคนเล
자, 그러면 이번에는 팬분들이랑 같이 사진 찍는 거예요?
ย เอาละครับ อ่ะ ส่งเสียงมาหน่อยอากาเซ่
소리 질러주세요.
นี่นะครับคือการโคจรมาพบกันนะฮะของ Global Destination นะฮะ กับจุดหมายปลายทางที่ทั้งคนไทยและก็นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับต่างยกให้เป็นหมุดหมายอันดับหนึ่งในใจที่ต้องมาเยือนนะอย่างสยามพารากอนนะครับ นี่โอเค เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้
부끄러워요.
เขินนะครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมก็เดี๋ยวถามยองแจก่อนเลยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับวันนี้ที่แฟนๆเนี่ยผมมารอต้อนรับกันแบบล้นหลามเลยทีเดียวนะครับเยอะมากๆแล้วก็มีอากาเซ่ทั้งคนไทยแล้วก็ inter fan ด้วยนะครับ
어, 일단 이렇게 많이 올 줄 몰랐고 여러분들 저 보러 온 거 맞죠?
จริงไหม
아니 진짜 이렇게 다 와줘서 기분 너무 좋아요.
ขนาดนี้
โอ้โห กี่ครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ประทับใจหรือว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างในประเทศไทยครับ
태국 정말 많이 오셨잖아요.
네.
이번에는 몇 번 방문인지 아세요?
이번에 뭐 그래도 한, 한 다섯 번 온 것 같은데 아닌가? 이번 연도?
โอ้
이번 연도만?
คือคิด คิดว่าถ้าเกิดว่าแค่ปีนี้น่าจะประมาณครั้งที่ห้า
โอ้ ครั้งที่ห้าแล้วนะครับ แล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยบ้างไหมครับ
그러면 올해 안에서 어디 어디 가보셨어요? 태국에서?
사실 거의 방콕에 있었던 것 같긴 한데 그래도 여기 와서 팬 여러분들 거의 보러 왔으니까 그게 그냥 좋은 거죠, 사실.
เอาจริงๆแล้วส่วนมากก็มาแต่กรุงเทพอย่างเดียวครับแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือมากรุงเทพแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆใช่ไหมครับก็เป็นสิ่งที่ happy ที่สุดแล้วครับ
นี่เขามาที่นี่แล้วเขาเขาได้ไหมครับว่าเขาดาวมีแค่วันเดียวแต่รักยองแจคนเดียวมีให้ทุกวันเลยนะครับ
카운트다운은 하루밖에 없는데 근데 여러분의 사랑은 매일 있어요. 영자 님을 향해서
멘트 엄청 좋은데요?
โอ้โหปากหวานสุด
โอ้โห
아니 근데 어, 어, 아, 아유
พูด พูดพูดแทนใจอากาเซ่ครับอ่า
아가새를 위해 서 이렇게 아가새를 대신해서 이렇게 말해주는 거예요.
최고.
สุดยอดเก่งมาก
땡막 땡 막
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
땡막 합.
อ่ะแล้วถ้าหากว่ามีเวลาว่างนะครับ อยากจะไปเที่ยวเนี่ยอยากรู้ว่าอยากจะไปที่ไหนที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไปกับใครครับ
그러면 만약에 태국에서 하루의 자유시간 주어진다면 어디에 가고 싶고 그리고 누구랑 같이 가고 싶으신지?
어, 안 그래도 이번에 그 조금 쉬는 날이 있어가지고 어, 백화점에 와가지고 제가 레고를 좀 좋아해서 레고를 좀 구경을 하러 가보려고 해요.
เอาจริงๆแล้วมารอบนี้ก็คือมีวันว่างค่อนข้างเยอะนะครับก็ผมชอบเลโก้ก็เลยอยากจะมาที่สยามพารากอนแล้วก็มาดูเลโก้สักหน่อย
อืม โอ้
그래 서 사실 지금 기분이 너무 좋아요.
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย happy สุดๆเลยค่ะ
<laughs>
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนาะก็ตั้งใจมาที่สยามพารากอนเลยนะครับผมแล้วก็ชอบเลโก้เนาะเมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วด้วยนะครับน่ารักมากนะฮะแล้วนอกจากนอกจากที่เป็นที่สยามด้วยนะฮะ
여러분 골라주세요.
อ่ะคุณอยากจะบอกว่าความพิเศษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นี่ก็คือยองแจเนี่ยเขามาเขาน์ดาวน์ที่นี่เป็นครั้งแรกเลยถูกไหมนะครับ
태국에서 카운트다운 하는 거 처음이죠?
완전 처음이죠.
ใช่ครับครั้งแรกเลย
โอ้แล้วมันตื่นเต้นมากขนาดไหนฮะสำหรับครั้งแรกในครั้งนี้
잘 잘.
소감 어떠세요? 얼마나 기대되는지?
어, 일단 뭔가 원래 항상 한국에서 했는데 물론 한국에서 한 것도 좋았지만 다른 이제 나라 이제 태국에 와가지고 하는데 아무래도 뭔가 또 새해 어떤 좋은 일이 있으려고 이렇게 또 다른 곳에서 시작하게 되는 것 같아서 오히려 좀 좋다? 다른 시작이어서. 네.
ก็เอาจริงๆแล้วปกติปีใหม่ก็จะเขาน์ดาวน์ที่เกาหลีใช่ไหมครับคือที่เกาหลีก็ดีเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้ได้มาที่เมืองไทยได้เป็นที่ต่างประเทศบ้างเนี่ยรู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วก็
อืม
happy มากๆเลยรู้สึกเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีครับ
โอ้แล้วทุกคน happy ไหม
여러분도 행복하죠?
ทุกคน happy เหมือนกันนะครับ
다 들 행복하세요.
그렇죠. 당연 행복하셔야 돼요.
พี่ด้วยเหมือนกันนะ
เช่นกันขอบคุณมากครับ
저 도요.
ครับผมอ่ะแล้วพูดถึงนะครับปีใหม่นี้
여기 와주셔서 올해 그리고 내년에 더 건강할 거니까 걱정 마세요. 알겠죠? 그리고 สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ก็ก่อนอื่นเลยสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วปีใหม่ยังเหลืออีก สองสามวันใช่ไหมครับแต่ก็หวังว่าทุกคนเชื่อว่า
อืม
คืออะไรครับ
คนหล่อคนนี้
คนหล่อคนนี้
컬러 헌니
เป็นของคุณนะครับ
เป็นของคุณนะครับเป็นของคุณนะครับ 이렇게
Yes
everything
Yes
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
sentence.
นะฮะ
เต็มๆค่ะ
คนหล่อคนนี้
컬러
คนหล่อคนนี้
컬러 헌니
เป็นของคุณนะครับ
เป็นของคุณนะครับ
อ่า
컬러 헌니เป็นของคุณนะครับ
โอเคไหมโอเคไหม
뜻이 뭐냐면 이 잘생긴 사람은 네 거야.
이거 새해 인사 It's not a, it's not a Happy New Year.
ไม่ใช่สวัสดีปีใหม่
Yes สำเร็จแล้วนะทุกคนสำเร็จแล้วนะ
성 공. 또 새해 인사 한마디 부탁드릴게요.
어, 그래도 이번 해 그리고 이제 내년에는 태국에서 그래도 나름 이제 세 명 이제 같이 볼 수 있을 것 같아서 그래서 기분이 좋습니다. 그래서 멤버들 그냥 늘 지금처럼 항상 건강하고 늘 잘하고 있으니까 제가 뭐 한다기보다는 다들 알아서 잘 하니까 멋있는 사람들이잖아요. 네.
ก็ทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าคิดว่าน่าจะได้เห็นสามคนนะครับที่เมืองไทยนะครับก็รู้สึกว่าดีใจโล่งมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ member ทุกคนก็แบบดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรก็อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนตอนนี้อะครับ
อืม ครับผมโอ้นะครับ
지 금 갑자기 차이 차이 차?
อยู่ดีๆตอนนี้เหรอครับ
จริง จริงเพราะเขาเป็นคนที่หัวเราะสนุกสดใสมาก
네 맞 아요. 왜냐 면 웃으실 때 굉장히 예뻐요.
นี่ไงใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
그 렇죠, 여러분?
ทุกคนชอบเสียงหัวเราะเขามาก
팬분들이 엄청 좋아하세요, 웃 음 소 리.
바 보 바보 같 은데요?
음, แบบว่าดูแบบแปลกๆป่ะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าทุกคนอยากฟังเขาหัวเราะ
팬분들이 되게 좋아하세요.
아, 이런 것까지 좋아해줘서 고마워요.
ขอบคุณนะครับที่ชอบแม้กระทั่งเสียงหัวเราะของผม
ใช่ไหมทุกคน
좋아하죠, 여러분.
I love you.
ดูสิทำไมได้ฮะก็น่ารักมากแล้วก็หัวเราะยังน่ารักอีกโอ้โหนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้
Oh my God. Let's go. Let's go. Let's go. Hey.
원한다면 나와 Just do All I think about is you. 감히 너를 알고 싶어. I don't wanna let you go. Got me feeling like Do it, do it, do it, you and you. 보여줄래 내 맘 baby. I don't wanna let you go. 마치 영화 같은 movie.
달콤한 너 sugar cream, yeah. 노래 불러줄게 Stevie's 뭘 원해 overjoy, oh isn't she lovely? 처음 느껴보는 feel, baby I see you real. 딴 사람 안 보여 솔직히 you feel. I got to know 조금씩 Got me feeling like da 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 da. Do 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 you way and move. 보여줄래 내 맘 baby I don't
Okay, let's go.
Go 고개 돌리지 마. No way. So that I know you're so nasty. 딱 맞는 outfit 언제나 널 바라볼 때 생긴 emoji. 완벽한 outfit 볼 때면 cannot wait. 원하고 있잖아 every day everywhere. I got to know 조금씩 너에게로 Can you hear me 준비했던 멘트마저 네 앞에서 네 맺어 자꾸만 어색해져. All I need, all I need is your love. 내 번호를 불러줘. 언제라도 just call me when you are ready. 바로 달려갈게 wait. Do it, do it, do it you way and move. 원한다면 나와 just do it. All I think about is you. 감히 너를 알고 싶어. I don't wanna let you go. Da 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 da. Got me feeling like da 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 da. Do it, do it, do it you way and move. 보여줄래 내 맘 baby I don't wanna let you go.
잘하는데?
เก่งจังเลย
그럼 바로 가볼까?
งั้นไปกันเลยดีไหมครับ
널 웃게 해줄 사람. 오, 예! 좋은데? 좋아요. 여러분들 그러면은 마지막 인사하고 노래를 해볼게요.
เก่งมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวผมบอกลาตรงนี้แล้วก็ร้องอีกหนึ่งเพลงนะครับ
일단 지금 제가 너무 힘들어서
แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมาก
여러분 밥은 먹었어요?
ทุกคนทานข้าวกันหรือยังคะ
에이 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 오케이 오케이.
I got a message, message. 마치 심심해란 말해도 네 손이 바빠 바빠 대화가 끊기지 않게 맞춰가고 싶은 너에게 가로 세로처럼 취향을 말해줘 널 알아가게 마음과 마음이 닿게 손과 손이 닿게 쉬다가도 되는 나의 품에 어린 옆자리 나나나 널 웃게 해줄 사람 나나나 기분이 다 좋아 나나나 모든 게 난 궁금해.
Go!
아마 우린 같은 생각 하고 있는 것 같은데 대체 뭐가 망설여져. 조금씩 맘을 풀어놔도 돼. 알고 싶어져 너의 모든 게 다 사소하더라도 알려줘 네 모든 걸. 오늘 네 옆자리 나나나 웃게 해줄 사람 나나나 기분 네가 좋아 나나나 모든 게 난 궁금해.
라이언 점점! 라이언 사랑해요. 고마워요 진짜로.
รักนะคะขอบคุณจริงๆนะครับ
고마워. 갈게.
ไปแล้วนะคะ